โอ้โห ปากแดงเชียว วันๆของเด็กม.4 ทำอะไรบ้าง นี้เราก็เริ่มจากการถักผมมัดผมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้นอนดึกก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยนะ เพราะว่าเรียนเยอะการบ้านก็มีอะไรก็ไม่รู้ นี่แล้วเราก็ทาครีมกันแดดเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วเราก็กินข้าวกันสักก่อน เพื่อเติมพลัง ซึ่งตอนนี้ยมมาก ใครก็ได้มาปลุกพลังที ขอเวลานอนอีกชั่วโมงหนึ่งไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องไปอยู่ดีโรงเรียน เราก็เดินทางไปเสร็จแล้วก็ถึงโรงเรียนนะคะ ซึ่งตอนไปถึงโรงเรียนก็เพิ่งรู้ว่าทำงานบ้านผิดก็เลยต้องไปนั่งปั่นงานก่อน โอ้ my god อ่ะพอทำอะไรเสร็จแล้วก็ไปเรียนนะคะ เรียนเสร็จแล้วเราก็ได้ไปพักเที่ยงนั่นเอง ซึ่งวันนี้เรามากินผัดไทยนะ แล้วเราก็แอบแวะร้านขนมด้วย เพราะว่ากลัวคนเยอะนี่แล้วก็ซื้อกลับมา ซึ่งวันนี้เมนูเป็นผัดไทยนะคะ ซึ่งอร่อยจ้ะ ฉันหิวแหละวันนี้เพราะว่าไม่มีพลัง ก็เลยสวบไปอย่างเต็มที่ แล้วก็ตามด้วยขนมนั่นเอง ซึ่งอย่าเพิ่งแซวนะ เราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น แต่ก็แอบกินเยอะอยู่ แต่เราก็ต้องรักษาสุขภาพ แต่ก็นั่นแหละมันอร่อยอ่ะอย่าเถียงเนาะ เพราะมันอร่อยจริงๆ ใครไม่เคยลองต้องไปลองโคตรอร่อยอ่ะ มันหอม เสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปถ่ายรูปทำบัตรนักเรียนนะคะ ซึ่งไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่านั่นแหละมันยุ่งนิดหน่อย แล้วก็มาขโมยลิปเพื่อนลองนะ ซึ่งมันโคตรแดงเลย พอยิ่งใส่ไฟอย่างเงี้ยดูดิ <laughs> เขินนิดนึงนะจ๊ะ แต่ว่าสงสัยต้องไปลองสักนิดนึงแล้วมันก็แซบอยู่ แล้วก็มาวาดงานการบ้านต่อ แล้วก็มีประชุมระดับม.4 แล้วเราก็ไปมี่เสวียไปกินไอติมกันตอนเลิกเรียน และวันนี้ก็จบแค่นี้ บ๊ายบาย